สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ Toyota Sport Cruiser เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้ ดี โฟร์ ดี นะคะ สิบหก วาล์วเทอร์โบ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสาม ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อหายากมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าค่ะ คันนี้ขายเงินสดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจัดไฟแนนซ์โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับสี่เกียร์ธรรมดาค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะนะคะ พร้อมลุยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ราคาตั้งไม่แพงต่อรองได้นะคะ มาดูรถที่ชอบก่อนค่ะ รถ Toyota เป็นรถที่แอร์เย็นสุดๆเลยนะคะ Toyota Hilux Sport Cruiser เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ